สถานที่เดินเทรลมือใหม่ ระยอง น้ำตกคลองปลาก้าง
วังช้างผาลานผีเสื้อแอ่งเครือ โอ้เหนื่อย เยอะเลย ระวังกิ่งไม้ร่วง สวยจังเลย เออ วังกระชาย วังช้างผาลานผีเสื้อแอ่งเครือสบาลานในประตูผาอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก อันนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชั้นไหนนะแต่ว่าสวยนะ โอ้เหนื่อย เออ คือสบ้า การของกลาง อ่า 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 โทษนะครับอีกไกลไหมฮะ
ใจนึง
โอเค เมื่อกี้ก็อึดใจหนึ่ง
นี่ครับขึ้นหมดเลยนี่ก็ถึงแล้ว
โอ้ จะตายไหมวะ ถึงแล้วนะครับ จะตายห่า ไม่ได้อยากเห็นหน้าตัวเอง
เมื่อกี้หน้าพี่มันปวดอัดแบบ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ได้พี่แค่จะให้ดูเฉยว่าภาพมันสวย